สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ็ดโมงสามสิบหกนาทีครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงงานเรียบร้อยแล้วครับ ออกจากบ้านหกโมงสี่สิบสี่ครับ มาถึงแล้วเนาะกำลังจะหาจอดรถที่เดิมครับ เข้าด้านหลัง พวงมาลัยก็หนักหนักสงสัยยางลมอ่อน ไม่ได้เช็คยางลมเลย ตอนนี้ก็เหลือสองห้องเนาะ เฮ้ย ตื่นตั้งแต่ ตีสองครึ่งนอนไม่หลับครับ เขาไปจับกุ้งกันมาแล้วเสียงดังก็เลยตื่นก็ตื่นเลย ก็เลยนอนไม่หลับก็เลยยาวเลย ไปครับเดี๋ยว เตรียมตัวเข้าไปทำงานข้างในกัน น้องนางแอ่น ครับก็ พุทธครับโอ้ยเปิดนิดเดียวเองวันนี้ พอได้รอดเข้ามา เหลือสองห้องครับห้องนี้กับห้องโน้น สองห้อง สะพานเบรกเกอร์ก็ ไม่เสร็จก็ปล่อยทิ้งอย่างนี้เลย ครับก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้เนาะ ไม่พอก็เดินไปหยิบเอาครับข้าง ถังสีฟ้าๆ เดี๋ยวทำห้องนี้ก่อนครับผม ก็จะเอาสายเมนลงมาจากข้างบนตรงมุมนั้น แล้วลองมากล่องเบรกเกอร์ก็ยังไม่มีเดี๋ยวดีดเสาตีเส้นแล้วก็ติดปลั๊กติดไฟมีปลั๊กฝั่งนี้ ชุดหนึ่งครับ ชุดหนึ่งก็น่าจะมากับโคมไฟ ตอนนั้นก็มีปลั๊กชุดหนึ่ง แล้วนั้นโคมไฟ แล้วก็มีเหมือนเดิมครับวิ่งยาวตรงนี้ไม่มีอะไร ครับผมตอนนี้ก็กำลังติดโคมครับโคมเหลือชุดสุดท้ายแล้วติดได้สามแล้ว ก็ติดโคมเสร็จก็น่าจะดึงปลั๊กติดปลั๊กแล้วก็ ย้ายห้องครับไปอีกห้องหนึ่งเนาะ เหลือติดโคมอีกลูกหนึ่ง ครับก็ เรียบร้อยครับติดโคมสี่ตัว หนึ่งสองแล้วก็ด้านหลัง สามสี่แล้วติดปลั๊กครับ ห้องนี้มีปลั๊กสองตัว โคมไฟสี่ชุด ปลั๊กอีกตัวอยู่โน่นตัวนี้เป็นบล็อกพักไปให้พัดลมครับเดี๋ยวร้อยสายชุดนี้แล้วก็ติดปลั๊กอีกสองตัวก็ถือว่าจบครับเหลือเบรกเกอร์อย่างเดียวแล้วก็ย้ายห้องครับผม ขออนุญาตร้อยสายก่อนครับ ครับห้องสุดท้ายก็ ยึด โคมไฟเสร็จแล้วครับ ห้อยๆไปแล้วเนาะเหลือแต่ร้อยสายกับไปทับปลั๊กลงตรงโน้น อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ช่วงบ่ายมาตอนนี้จะพักเที่ยงแล้วครับพักห้าโมงครึ่ง ตอนนี้จะห้าโมงครึ่งแล้วร้อยสายเสร็จช่วงบ่ายน่าจะรอเบรกเกอร์ครับติดเบรกเกอร์สามห้องนี้หนึ่งสองสาม ก็น่าจะจบงานได้ครับก็ต้องเหลือเหลือแค่พัดลม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผมหลอดไฟก็เหลือหลอดเดียวไม่พอ โคมพอ ไปพักเที่ยงกันครับ หลอดสอง สองพันวัตต์ เป็น สามเฟส จับหัวรวมกันครับต่อหลอดสปอตไลท์สองพันวัตต์ พักบ่ห้าโมงครึ่งกินข้าวพอดีเดี๋ยวบ่ายมาบ่ายกว่าๆก็เสร็จแล้วครับอีกชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยว รอเบเกอร์มากล่องเบเกอร์มาก็น่าจะติดแล้วก็ อาจจะเรียบร้อยเนาะวันนี้ อ่าดีกว่า ไปครับเที่ยงยี่สิบลุยงานต่อครับ ร้อนง่วงนอนกินข้าวอิ่มแล้วง่วงนอนตาปิดเลย อยู่ข้างนอกก็ร้อนครับข้างในก็ดีนิดนึงไม่มีแดดด้วยนะ แดดเลยทำงานแล้ว ครับก็ติดหลอดไฟ ติดอ่าเข้าสายจำสายเรียบร้อยแล้วครับหลอดไฟสี่หลอดสี่ชุดนี้ก็เหลือแต่ชุดโน้นครับ ปลั๊กชุดนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือชุดโน้น มารอเบเกอร์ครับ ร้อยสายแป๊บเดียวเบเกอร์กำลังไปเอาอยู่ เบเกอร์อีกสามชุดก็น่าจะ เซตไฟได้ ก็น่าจะได้พักผ่อนเนาะเพิ่งจะบ่ายโมง ยังไม่บ่ายโมงเลยครับผมลงมาเที่ยงครึ่งเนาะเออบ่ายโมงแล้วล่ะ บ่ายหน่อยๆโอเคครับเดี๋ยวร้อยสายต่อกันนิดนึง ครับผมตอนนี้ก็ เสร็จแล้วครับติดไฟทั้งหมดแล้วกำลังเช็คปลั๊กครับ ก็ใช้สว่านเช็คเลยง่ายดีครับ เช็คปลั๊กไฟก็ได้แล้วเหลือแต่เอ่อ อะไร พัดลมดูดอากาศครับพวกนี้กล่องเนี่ยใหญ่ๆนี่คือพัดลมดูดอากาศหมดเลย เอาเสร็จแล้วเดี๋ยว เหลือรังยังตัดปลั๊กพ่วงปลั๊กลอยข้างบนนะครับ ที่โดเดโดเดเนี่ย ยังไม่เสร็จ อย่างเงี้ยตะปูเกลียวโผล่ทะลุออกมาบางทีอาจจะได้แก้งานด้วยหรือ หาอะไรมาปิดอยู่เพราะว่ามันอยู่หลังตู้หลังกล่องครับ เบรกเกอร์ก็จะออกมาในรูปแบบนี้ครับผม เพราะว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้สุดท้ายตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ main ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของพัดลมดูดอากาศเนาะ นี่คือดักพัดลมที่เขาจะทำต่อทะลุข้างหลังโน่น ก็ สายชุดนี้คือพัดลมสาม สามเฟสครับ สามร้อยแปดสิบแล้วก็มีกาวด้วย ต้องเดินมาให้ตรงนี้ครับช่องใหญ่นี่คือช่องพัดลมหนึ่งสองแล้วก็สามโน่นครับ ไอตัวนี้จะต่อออกจากวงนี้ ออกไปทะลุหลังโน่น แต่เขายังไม่ได้เจาะกันครับ อาจจะได้มาอีกวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็คงจะส่งงานไม่ทัน เพราะเย็นแล้วเนาะ ส่งก็ส่งได้ประมาณช่วงสิบโมง สิบโมงก่อน สิบก่อนสิบเอ็ดโมงครับ ส่งงาน ส่งบินวางบิน วางเสร็จก็ไม่รู้จะได้วันไหนครับ เพราะว่า งานมันยังไม่จบหมด เพราะเหมือนงานมันได้ครึ่งเดียวเอง มันได้ประมาณแปดเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือติด ติดพัดลม โอเคปลั๊กติดหมดชัวร์ ก็เดี๋ยวเคลียร์เครื่องไม้เครื่องมือครับ เก็บของก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งมาวิ่งมาแต่ตัว กล่องมันเป็นกล่องกล่องสังกะสีกล่องเหล็กมันก็จะไม่ตรงครับ มันก็ตามสภาพของกล่อง ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเก็บเครื่องไม้เครื่องมือก่อนครับผมพักแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้สิบห้าสี่ศูนย์ ครับ ตอนนี้ก็ เลิกงานแล้วครับ โอ้เบียดจัง วางเหล็กไว้ชิด โอ้ย สี่โมงสี่นาที เหนื่อยครับร้อนกว่าจะเสร็จ ก็เท่าที่ ถ่ายทำให้ดูครับ งานเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บนิดนึงครับ ตัดสายไฟ สายปลั๊กสามสี่ชุด แล้วก็เคลียร์พวกอุปกรณ์ท่อ แล้วก็สายไฟไปให้เขา ตอนนี้ไม่ไหวครับเหนื่อย แล้วก็ถ้าทำจริงๆก็อีกแค่ครึ่งชั่วโมงก็เก็บของไม่ทันก็เลยตัดสินใจ วิ่งมาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพอดีป้าเสิร์ชแกจะ เลี้ยงน้ำ แกบอกมีแกแกจะเลี้ยงอะไรไม่รู้ แกให้มา ก็พอดีมาส่งงานด้วย มาเคลียร์ ก่อนให้เขาด้วย ก็พอดีรอของป๋าเสิร์ชเนาะ วันนี้ ฝั่งข้างในกรุงเทพก็มองเข้าไปเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้ครับกรุงเทพวันนี้เนาะช่วงเย็น ก็ขึ้นมานั่งในรถเย็นสบายหน่อยแอร์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเสียงลม ร้อนจริงๆครับผมอ้าววันนี้เปียกครับเรื่องเปลี่ยนเสื้อเปียกกว่าเมื่อวานร้อนกว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานยังไม่ขนาดนี้เมื่อวานนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อเลยวันนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อ บ่ายสามบ่าย ฝนตกครับ <laughs> ฝนตกเลยยังไม่ออกครับผมพอดีจอดอยู่หน้าโรงงานคุยกับบายาหนึ่งบางยา ฝนตกก็เลยออกออกแล้ว สี่โมงยี่สิบครับ พอดี โอ้ตกก็ถนนลื่นแหละทีนี้ โอ้ย เดินทางกลับบ้านเราใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งครับผมขับรถ กลับเนาะ เมื่อกี้ก็ดูพยากรณ์อากาศอยู่ไม่เห็นจะมีฝนเลย แต่เห็นมันครึมๆมาอยู่ มาเรื่องอยู่ เม็ดเป้งๆเหมือนกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะได้ขอตัวลาก่อนครับผมมาทำงานก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่งครับผมมาเก็บรายละเอียดเก็บนั่นเก็บนี่เก็บของเช็คอุปกรณ์ให้เขาส่งงานครับตรวจงานส่งงานกัน ก็ยังไม่เสร็จดีก็น่าจะได้วิ่งมาอีกสักวันหนึ่งอยู่ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เขามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจด้วยครับผม โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ